ครับผลงาน ตกวันนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยครับโอ้ยหนาว เครื่องก็ติดไม่ได้ หมดเลย โน่เนี่ยในสวนบ้านเลยครับ ท่วมท่วมจนได้ เครื่องก็ดึงไม่ติด นี่ครับ ออกมาชั่วโมงกว่า หัวเข่าครับ โอ้ยหนาว ดึงเครื่องเป็นร้อยรอบ ไม่ติด เออครับนี่ฝ่ายจะสา เอาสมิธดุมมา โอ่งเอิงลอยหมดเลยครับ โอ้ยไม่มีใครช่วยได้ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วครับ เทศบาลเขาช่วยอะไรไม่ได้เลย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ